ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟราศีเมษนะคะ วันนี้นะคะมาละค่ะราศีที่สามนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ของชาวธาตุไฟสุดร้อนราศีเมษ ราศีเมษเกิดเดือนเมษายนเนี่ย สิบสี่ เมษายนถึง สิบหก พฤษภาคมเนี่ย คุณจะร้อนแค่ไหนความรักคุณแบบว่าทะลักจุดแตกร้อยองศาเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่ สับไว้เรียบร้อยแล้วกับสำรับนี้นะคะ ใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ เราจะมาดูว่าคุณผู้ฟังเนี่ย ความรักของคุณเนี่ยตลอดเดือนกุมภาพันธ์จะร้อนเหมือนเดือนเมษาราศีคุณหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะ อ่านพลังงานทีละใบนะคะ ลงไปสองราศีแล้วนะคะ ไปติดตามฟังได้ธนูแล้วก็สิงห์นะคะ ต่อไปมาที่เมษนะคะ ดูซิความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ของคุณใบแรก อืมใจร่มๆเลยทีเดียวเชียว มีความสุขเหรอคะราศีเมษ ความสุขกับการได้ไปเจอเพื่อนฝูงหรือเปล่า หรือความสุขจากใครบางคนที่แบบว่านำพาความสุขมาให้คุณ พลังงานของคนธาตุน้ำราศีมีนกำลังอยากจะนำพาความสุขให้คุณ เขาอาจจะเกิดวันที่สิบสาม เอ่อ สิบหก มีนาคมถึง สิบหก เมษายนนะคะ นี่คือพลังงานของราศีมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำ น้ำบวกไฟมันก็กำลังดี มันก็เบาๆ ตัวคุณเองอาจจะดิวกับธาตุน้ำนะคะ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้กำลังจะนำพาความสุขมาให้คุณ แล้วก็นางฟ้ามองว่า passion ที่คุณกำลังทำอยู่เป็นการแบบว่าดิวความสัมพันธ์กับคนร่วมงาน คนร่วมงานที่ออฟฟิศ หรือว่าพลังงานของคนที่อยู่ใกล้ๆ คุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวกัลยาณมิตรญาติพี่น้อง หรือว่าเฮฮาปาร์ตี้ jingle bell ของคุณในโลกโซเชียลด้วยก็ได้ นี่คือใบแรกก็เป็นความสุขเลย เฮ้อ ดีจังเลยค่ะ ใจเย็นขึ้นมาเยอะเลยนะคะ นี่คือความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ คุณอาจจะดิวกับคนเกิดหมายเลขสามราศีมีนนะคะ ใบแรกออกมาก็เจาะพรึมๆเลยนะคะ ราศีเมษ มาค่ะ ไปต่อค่ะ ความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ของคุณจะเป็นเช่นไร เรามาอ่านพลังงานตามไพ่เลย Judgment คุณจะได้รับความสุขจากคนในครอบครัว คุณจะมีความสุขกับ passion ที่คุณทำ คุณรักงานคุณ คุณรักงานคุณ คุณกำลังชอบสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทำ แล้วก็เพื่อนร่วมงาน คนรอบข้าง คนในครอบครัว กำลังแบบว่าสนับสนุนคุณด้วย ตอนนี้นะคะ นางฟ้ามองว่าคุณมีความสุขมากๆ หากแม้ว่าใครนะคะ แต่งงานจดทะเบียนหรือว่ามีภรรยามีลูกมีเต้าแล้วครอบครัวลูกเต้าแบบอภิชาตบุตรใดๆก็แล้วแต่กำลังจะนำพาความสุขมาให้คุณนะคะ คุณกำลังจะได้อิ่มฟูใจฟูความจัดเมนต์ออกมา สิ่งเดียวที่คุณโฟกัสตอนนี้คือครอบครัวจะต้องมีความสุข ครอบครัวจะต้องมีความสุขนี่คือพลังงานของชาวราศีเมษความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ คุณอาจจะได้ออกเดินทาง มีความสัมพันธ์กับความสุขจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ happy happy เลยนะคะ ดูสิภรรยาสามีคุณอาจจะเอาใจตามใจหรือว่าลูกคุณอาจจะไม่ดื้อนะคะ หากแม้ว่าเป็นคนโสดก็จะมีคนรอบข้างแบบว่ามานำเสนอความรักให้คุณนะคะ คุณจะได้อิ่มล้นใจฟูออกเดินทาง หรืออาจจะได้ไปปาร์ตี้ดินเนอร์ใดๆก็แล้วแต่กับคนรอบข้างนะคะ อิจฉาราศีเมษจังเลย ไพ่ออกมาสองใบก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยนะ ไพ่สามถ้วยเนี่ยคือแบบว่าอู้ฟู่มีความสุขจุกๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะดูซิพลังงานของอืม Eight of Pentacles อาจจะมีคนเกิดวันที่ สิบสาม เลขหนึ่ง เลขสาม อายุ สามสิบเอ็ด ได้นำพาความสุขมาให้คุณ พลังงาน Eight of Pentacles เหรียญใหญ่คุณอยากได้อะไรหรือเปล่า จะมีคนอยากเปย์คุณด้วยนะ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวที่อยากจะเปย์คุณนางฟ้ามองว่าจะมีผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบสาม นะคะ เลขหนึ่ง เลขสาม นำพาความรักการงานการเงินมาสู่คุณ หากแม้ว่าคุณทำงานแล้วยังโสดอยู่อาจจะเป็นคนในองค์กรชวนคุณไปดินเนอร์ไปเดท หรืออาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งจากบอสหรือเปล่า ความสุขเกี่ยวกับการเงินคุณมาแล้วอะหากแม้ว่าคุณกำลังกู้ซื้อบ้าน กู้แบบเกี่ยวกับไฟแนนซ์ใดๆ คุณอาจจะประสบความสำเร็จในการดีลกับธนาคาร อาจจะมีข่าวดีจากแบงก์ติดต่อกลับมา อาจจะได้เริ่มทำธุรกิจใหม่ ธุรกิจใหม่คือใหญ่ด้วยนะคะ เหรียญใหญ่อะคุณจะเอาอะไรอะสร้างโรงงานเลยไหมอะซื้อเป็ดซื้อไก่สร้างโรงงาน แล้วก็คุณจะได้เติบโตกับ connection แปลกๆ คุณจะได้การเอาใจเต็มใจเติมหัวใจจากคนรอบข้าง ออกมาชัดคือคนที่อยู่กับคุณทำงานกับคุณเนี่ยจะนำพาเรื่องเงินดีๆมาให้คุณนะคะ เงินก้อนใหญ่เลยหรือว่าคุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ สิบหก กุมภานี้เป็นไปได้หรือเปล่า พลังงานของคุณตอนนี้คุณ happy มีความสุขแล้วก็แบบคนลายล้อมคุณมากหรือคุณกำลังบอกว่า จะไปนำพาเรื่องเงินให้เขาก็แล้วแต่นะคะ คนที่จะนำพาความสุขมาให้คุณคือคนเกิดเดือนมกราคมแล้วก็มีนาคม อาจจะเป็นคนที่กำลังกำลังแอบปิ๊งคุณอยู่หรือคุณกำลังแอบปิ๊งอยากสานสัมพันธ์อยู่ก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานธาตุไฟราศีเมษดีดีอะเธอ ไปต่อค่ะ Devil คุณกำลังแอบส่องคนเกิดเดือนมกราคมหรือเปล่า หรือเขาเหล่านั้นกำลังส่องสำเบิงคุณ พลังงานความต้องการอ่ะ มีความต้องการทางแพทย์สูง ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย คุณป่วยเป็นโรคอะไรคะ หาพยาบาลประจำตัวด่วนเลยนะคะ พลังงานเดือนมกราแล้วก็เดือนมีนามาชัดมาก เอ๊ะ หรือว่าเดือนหน้าคุณจะเจอคนมาคลั่งรักเดือนนี้เขาส่องเขาสำเบิงคุณไปก่อนนะคะหนึ่งเหรียญใหญ่ สามถ้วย Devil คนคนนี้แอบมองแล้วชอบคุณมากๆ พลังงานของคนเกิดราศีเมษตลอดเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะไปถูกตาต้องใจชาวราศีมังกร ราศีมีน เขาแอบมองแอบส่อง แอบอยากได้คุณอยากกินคุณอยากพาคุณไปดินเนอร์ และมีเหรียญใหญ่หากแม้ว่าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟัง จะมีป๋าสปอร์ตจิตใจดีนำพาความสุขหน้าที่การงานการเงินการเฉลิมฉลอง แล้วก็อยากจะขอคุณชัดเจนด้วยหรือเปล่า เหรียญใหญ่เธอจ๋าอยากได้แหวนเพชรวงสักวงไหมเดี๋ยวพี่จัดให้ ภายใต้ความจัดแหวนเพชรให้ก็อยากจัดคุณด้วยพลังงานคือ มีคนกำลังแอบมองแอบส่องชั่งใจแล้วก็อยากยัดเยียดความสุขให้คุณผู้ฟังมากๆเลยนะคะ Devil อ่ะเขาต้องการคุณแล้วคุณต้องการเขาหรือเปล่า เขาอยากรู้ว่าคุณต้องการเขาหรือเปล่า แต่เขาต้องการคุณมากนะ ราศีเมษบอกว่าร้อนนะช่วงนี้มันร้อนเพราะว่ามันฮอตเกินไปฮอตไฟลุก พลังงานของคุณมีสิ่งดีๆเข้ามารวมทั้งคนที่แอบชอบคุณแบบหนักหน่วงพวงองุ่นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะส่องซัมเบิง Devil อ่ะส่องทุกวันเลย อยากเห็นหน้าทุกวันหายไปไหนเนี่ยหายไปไม่ได้นะ ต้องมาทักมาทาย เขาจะเข้ามาทักมาทายคุณจนทำให้คุณรู้สึกอิ่มร้นใจฟู และหากแม้ว่าเป็นคนที่เจอกันตัวเป็นๆนะ เขาจะยัดเยียดความสุขให้คุณเรื่องเงินมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ การเงินราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์นี้จะได้รับเงินก้อนใหญ่เหรียญใหญ่จากใครบางคนที่แบบว่าถูกตาต้องใจมากๆนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิความรักราศีเมษเนี่ย ราศีเมษสุดหล่อสุดสวยของนางฟ้าเนี่ยสุดฮอตเนี่ยจะมีเรื่องใดดีๆเข้ามาบ้างกับไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ เกี่ยวกับความรัก Queen of Swords คุณน่ะเป็นคนใจร้อนใช่ คุณเป็นคนเลือกเก่งเลือกเยอะเลือกแบบเลือกอะไรก็ไม่รู้ คนที่จะมาเป็นแฟนคุณเนี่ยต้อง the best ไม่ธรรมดา คนที่คุณชอบมันธรรมดาซะที่ไหน บางคนอาจจะมีหน้าที่การงานการเงินตำแหน่งใหญ่โต บางคนคุณอาจจะดิวอยู่กับสาวแก่แม่ไม้หรือว่าสาวฮอตเศรษฐีนีใดๆหรือเปล่า มีรุ่นพี่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายมาฟังจะมีรุ่นพี่สาวใหญ่อยากเปย์อยากเจออยากให้โอกาสคุณและเขาคนนี้เป็นคนที่เข้าถึงยาก แต่คุณคนเดียวที่ทำให้เขามีความสุขในการมองการส่องแล้วก็การอยากเจอ คนคนนี้นะคะ หากแม้ว่าเขาได้รู้จักคุณนะเขาจะบอกเล่าเก้าสิบให้คุณฟังว่า ปกติเนี่ยไม่ค่อยยุ่งกันหรอกนะกับเรื่องความรักนะแต่เมื่อมาเจอเมษแล้วอดส่องอดมองไม่ได้เลยเพราะเมษคือความสุข หากแม้ว่าคุณเป็นตัวเด่นตัวท็อปในองค์กร คนคนนี้จะเป็นเจ้านายคุณเป็นบอสคุณ เถ้าแก่เนี้ยเจ้าของธุรกิจที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ความเป็นราชินีดาบของเธอเธอดุนะ แต่ภายใต้ความดุเธอก็เร่าร้อนเซ็กซี่ และก็ลึกลับแล้วก็สยิวกิ้วมากๆเวลาที่เขาคิดถึงคุณแล้วก็มองมาที่คุณนะคะ หากแม้ว่าเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังคุณจะได้เจอผู้ชายสายเปย์ระดับเหรียญใหญ่ อยากมอบความสุขให้คุณ อยากจะให้คุณเป็นเรื่องของเงินทองอาจจะเป็นป๋าโอนให้โอนไว เพราะว่าแบบชาวราศีเมษเป็นคนที่ไม่ขาดแคลนเรื่องเรื่องเงินอยู่แล้ว ดวงนาลีอุปถัมภ์ดวงป๋าอุปถัมภ์อยู่แล้ว พลังงานของคุณจะเจอความสุขแบบจุกๆ คุณอาจจะดีลกับคนเกิดเดือนมกราคมนะคะ มีนาคมนะคะ แล้วก็มีเดือน กรกฎาคมแล้วก็พฤศจิกายนได้นะคะ พลังงานความรักราศีเมษจะเจอสายเปย์ตัวจริง แล้วก็เป็นแบบสาวใหญ่จิตใจดีระดับเศรษฐีนีมาเปย์คุณด้วยนะคะ การเงินดีมากค่ะราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์ ไพ่ส่องออกมาไพ่เดวิลเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร เสน่ห์ของคุณมันเกินต้านมันทำให้เขาแบบว่าดึงดูดเขาเข้ามานะคะ ไปต่อค่ะ หกดาบ คุณอาจจะแบบว่าได้เดินทาง ได้ปล่อยวาง ได้เลิกลากับคนที่คุณไม่ถูกใจ คนไม่ชอบ คุณอาจจะเดินทางไปไหนต่อไหน คุณอาจจะดิวกับคนเกิดราศีเมถุน หกดาบ คุณอาจจะดิวกับคนเกิดวันที่หกได้ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เคยทำเรื่องราวทุกข์ใจให้คุณเจ็บปวด คุณพอแล้ว คุณปล่อยแล้ว คุณเหมือนแบบว่า โอเค สร้างกำแพง ตั้งการ์ดใส่ตัวเอง เอาคนที่ถูกใจ คนที่จีบยาก คนที่เข้าถึงยากดีกว่า อะไรที่เคยทำให้คุณ toxic เสียใจ คุณตัดได้อย่างง่ายดาย คุณเบื่อ คุณพอ คุณ move on และคุณก็ทำได้อย่างสง่างามด้วยนะคะ คุณเดินออก คุณเดินหนีออกจากปัญหาโดยที่คิดว่า โอเค คุณทำเพื่อคนคนนี้มามากแล้ว คุณพอแล้ว คุณจะจบกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic ไม่ถูกใจแล้วก็เบื่อพอจบเกม แต่คุณจะได้เจอเริ่มต้นใหม่ๆกับคนที่แบบว่าชัดเจนดุเดือด แล้วก็มี passion ด้าน สิบแปด บวก สิบแปด บวกกับคุณมากๆ เพราะว่าเสน่ห์ของคุณอ่ะ มันทำให้เขาอยากเริ่มต้น อยากเจอ อยากเปย์มากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุไฟ ราศีเมษตลอดเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไร จบกับพลังงาน toxic จบกับคนเก่าๆ จะได้เจอคนใหม่ๆ ที่แบบว่าเป็นสายเปย์และเข้ามา healing เยียวยาหัวใจ ไปต่อนะคะ ดูซิ Hangman คุณอาจจะกำลังดีลกับชาวราศีกุม คนคนนี้กำลังเจ็บปวดเพราะคุณหรือเปล่า เพราะว่าคุณน่ะเดินหนีออกจากชีวิตเขา พลังงานธาตุลมนะคะ ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ใจ คุณเบื่อ คุณพอ คุณไม่อยากยุ่ง คุณอยาก move on แต่เขาเหล่านั้นกลับเสียใจ เพราะยังรักยังคิดถึงคุณอยู่ จะมีคนเกิดราศีกุมราศีเมถุน เป็นคนธาตุลม ยังรักยังแคร์ ยังอยากมาเจอคุณ อยากมาหาคุณ อยากขอโอกาสคุณ หากแม้ว่าคุณดิวกับคนสองคนนี้ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ เขายังไม่ไปไหน เขายังกลับมาวอแวร์ ยังกลับมาอยากนัวเนียคอเคลียร์ เพราะว่าเสน่ห์เกินต้าน เสน่ห์สุดตาร์ทของชาวราศีเมษเนี่ย มันเข้มข้นมากเลย ความเข้มข้นทางจิตวิญญาณของคนพวกนี้นะคะ ที่รู้สึกดีกับคุณน่ะ มันบอกไม่ได้ มันเอาคุณออกจากความทรงจำ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ก็ไม่รู้ทำไมถึงลืมเมษไม่ได้ ทำไมเมษถึงได้แบบยังคงตราตรึง ยังละมุน ยังเร้าใจกับเขาอยู่เสมอๆนะคะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะเกิดปีเถาะ ปีไก่ ปีหมา ปีงูนะคะ ปีเสือ ปีวัว แล้วก็ปีกระต่ายได้นะคะ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณมันเข้มข้นมาก ถ้าคุณจะปล่อยจะตัดจบกับธาตุลมราศีกุม ราศีเมถุนสองคนนี้ ให้บอกเลยค่ะว่ายากค่ะ เพราะเขาไม่จะจะไม่ไปจากชีวิตคุณง่ายๆนะคะ ราศีเมษนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิคุณกับเขาอาจจะเกิดวันพุธวันอังคารพฤหัสจันทร์เสาร์ได้นะคะ เห็นปะเขาจะไม่ยอมไปจากชีวิตคุณน่ะ คนเก่าๆอ่ะ เหมือนแบบว่าคุณพยายามที่จะ move on พยายามที่จะปล่อยวางกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ toxic แต่บุคคลเหล่านี้ถอนถอนรัก ถอนดาบความรักจากคุณไม่ได้เลย ตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้ เขาอยากจะบอกว่า Six of Pentacles เราอะรู้ว่าเธอไม่ชอบแบบนั้นไม่ชอบแบบนี้เราจะปรับปรุงตัวนะ แต่เราชอบเธอทุกแบบเลยทุกตรงเลยเมษได้โปรดให้โอกาสเรานะ โดยเฉพาะราศีเมถุนราศีกุมเนี่ยโหยหวนกับคุณมาก ถ้าคุณดิวกับคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์บอกเลยคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์จะโดนเหวี่ยงเข้ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหมือนว่าคุณกับเขายังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อคุณหรือไม่ เพราะว่าคุณมองเขาเป็นพลังงาน toxic แต่เขามองว่าคุณคือความรัก คุณคือความเสน่หาที่เขายังอยากได้ดูสิหกเหรียญน่ะ Six of Pentacles น่ะ เธอจ๋า เธออยากได้อะไรบอกมากุหลาบสีอะไร ลิลลี่ชบา ดอกหน้าวัว ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดอก โอ้ คาร์เนชั่น อยากได้อะไรบอกมา เราให้เธอ เธอไม่ต้องให้อะไร เธอแค่ให้รอยยิ้มแล้วหัวใจ แล้วก็ไม่หยุมหัวเขาก็พอ นี่คือพลังงานความรักของราศีเมษที่ยังเจอคนเก่าตื้อไม่หยุดนะคะ ยังตื้อยังพยายามกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ คุณผู้ฟังก็แบบ ไม่นะ เราสนใจสาวใหญ่เศรษฐีนีอาซออาซอสวยกว่าเยอะอาซอเพิ่งโสดด้วยอะไรเงี้ย <laughs> พลังงานคือแบบว่า ต่อให้คุณจะพยายามผลักดันเบื่อ toxic ปิดตาปิดหูปิดกั้นทางโซเชียลกับคนเก่า แต่เขาพยายามเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ แล้วก็อยากยื้อความสัมพันธ์นี้เพราะว่า รักหนักอก มันเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน เขายังมีความในใจที่อยากพูดอยากบอกกับคุณอยู่เลยอ่ะ บุคคลเก่าๆในชีวิตคุณนะคะ ตัดไม่ขาดพิศวาสฆาตกรรมฉันตัดฉันก็ให้ฉันสิ้นลมหายใจไปเลยสิ แต่ตอนนี้ฉันเหนื่อยนะที่ต้องมาแฮงแมนห้อยหัวมองเธอส่องเธอซัมเบิงเธอทางโซเชียลแบบนี้ นี่คือพลังงานความเร้าหรือจากคนที่ มีปัญหามีประเด็นแล้วก็เป็นพลังงาน toxic กับคุณนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังก็แบบ เธอเราอยากมีความสุขบ้าง เราไม่อยากเจอความสัมพันธ์ที่ toxic ตลอดเวลา ชาวธาตุลมอาจจะทำให้ชาวราศีเมษมีพลังงานความ toxic อะแต่ธาตุน้ำอาจจะนำพาสิ่งดีๆทำให้ใจฟู คล้ายๆว่าคุณชอบคนธาตุน้ำมากกว่า แต่ว่าธาตุลมคุณเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยจังเลย เบื่อจังเลยอ่ะ เศร้าใจจังเลย อยากจะเลิกก็ไม่ยอมเลิกตื้ออยู่นั่นแหละ ไม่รู้ติดใจเลยแล้วนะ ใครต่อใครก็ติดใจคุณค่ะราศีเมษค่ะ ก็คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคุณความขี้เก๊ก ความแบบว่ามึน ความดื้อ ความลึกลับ ความแบบเอาแต่ใจของคุณอะมันไปโดนใจเขา มันอยากทำให้เขาอยากได้ อยากได้ อยากกลับมาง้อ ง้อ ง้อ อยากเปย์ อยากเปย์นะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีเมษในช่องนางฟ้าสิเป็นจังไดล่ะ ซุมมื้อเจ้าสิเป็นจังไดล่ะราศีเมษมื้อเจ้าคือฮอตคักแท้ มาค่ะ ฮอตอะไรเบอร์นั้นดูสิ มีแต่คนส่องคุณนางฟ้ามองว่าคุณน่ะกำลังดิวกับธาตุน้ำและคนที่กำลังจีบคุณอยู่ชอบคุณอยู่อยากได้คุณอยากกินคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นคนเกิดราศีมีนชัวร์เลยไพ่ The Moon น่ะเขาอาจจะเกิดปีจอได้ด้วยไพ่ The Moon วันจันทร์ปีจอ พลังงานของคนคนนี้นะ ชอบเมษอ่ะ ก็เมษดีอ่ะ เมษเจ๋งอ่ะ เมษน่ารักอ่ะ เมษมีเสน่ห์ เมษกล้า move on อ่ะ กล้าทิ้งเขาเหรอ ไม่ได้นะ คนอย่างเขาเนี่ยนะ จะมาโดนเมษทิ้งไม่ยอมหรอก ไม่โอเค ไม่ให้ไป อย่าไปเลยนะ หลังสุดชีวิตค่ะ คุณจะเจอคนธาตุน้ำรั้งคุณสุดชีวิต แล้วก็ธาตุลมจะกลับมายื้อตื้อให้คุณหัวจะปวดเหมือนเดิมนะคะ โอ้ my god ยังไงเนี่ยรถไฟชนกันเปี้ยงป้างกลางสี่แยกเลย คุณผู้ฟังนี่หัวกระไดบ้านไม่แห้งเลยนะคะ ราศีเมษอาจจะเป็นคนธาตุลมกับธาตุน้ำมายื้อแย่งขอความรักคุณตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ รวมใจกันทุ่มเงินหมดหน้าตักเพราะว่าอยากเปย์ให้คุณด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ไปต่อค่ะกับพลังงานความรักธาตุไฟตลอดเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีเมษ สุดหล่อสุดสวยของนางฟ้าจะเป็นเช่นไร Five of Swords คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีพฤษภอาจจะเป็นคนเก่า Five of Swords ถ้าเขากลับมาแล้วเขาแบบไม่ได้หัวใจคุณไม่ได้เข้าอยู่ในชีวิตคุณ เขาจะไม่ยี่หระค่ะ เขาจะสู้ค่ะ เพราะว่าส่องคุณแล้วเขาเหนื่อยเขาไม่ชอบเขาหมั่นไส้เขารู้สึกแย่มากๆเลย เขาจะปะทะ เขาจะพร้อมปะทะกับคนใหม่ๆของคุณ ไหนดูซิเรียกมาคุยกันซิ คนนั้นเขาดีกว่าเราแค่ไหนอะเธอ แม่เธอเลือกเลยดีกว่า คุณอาจจะต้องเลือกอาจจะเป็นรักต้องเลือกในเดือนกุมภาพันธ์นี้เพราะคุณฮอตแตกมากฮอตปังทะลุร้อยองศามากนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างธาตุดินกับธาตุลมธาตุน้ำหรือบางทีถ้าคุณชอบคนธาตุน้ำมากๆแล้วธาตุลมธาตุดินมาวอแวร์คุณอาจจะต้องตัดสัมพันธ์กับธาตุลมธาตุดินให้ได้เพราะมิเช่นนั้นน่ะคุณจะอยู่แบบบริหารเสน่ห์เจ็ดวันเจ็ดคนไม่ได้นะจ๊ะแม่คุณอย่าใช้เสน่ห์แพรวๆเยอะเดี๋ยวนางฟ้าขี้ดื้อเตียวเลยนะ <laughs> จะเคยรักอยู่จะเคยรักกัน กลับมาไว้ วันกลับมาเหินห่างคุณจะเหินห่างกับใครไม่เป็นไรแต่คนที่รักคุณชอบคุณคนที่คุณเคยผลักไสไล่ส่งเขาไปเขาจะกลับมาค่ะก็ใจของเธอแบ่งเป็นสองทางแบ่งเป็นสองอย่างเกิดลังเลหัวใจหากแม้ว่าคุณลังเลหัวใจบอกเลยว่าเขาเหล่านั้นจะจัดให้จะปะทะเจอกันเลยไหมสามคน <laughs> ประมาณนั้นนะคะคุณผู้ฟังราศีเมษฮอตเนอะฮอตทะลุจุดแตกทะลุร้อยองศาแน่เลยอะ ตอนนี้ที่ทองหล่อก็สามสิบสามองศาแล้วนะถ้าทะลุร้อยองศาเนี่ยตายค่ะไม่เกรียมค่ะ คุณผู้ฟังราศีเมษก็บอกไม่เป็นไรหรอกต้นงิ้วก็แค่หน้าปากซอยเราผ่านสถานการณ์ความรักหลายเศร้ามาเยอะแล้วแต่ตอนนี้เศร้าใจเพราะว่าราศีเมษแอบชอบนางฟ้าอยู่หรือเปล่านะนางฟ้าเคยมีคนเกิดราศีเมษมาชอบนะแล้วเป็นอะไรที่แบบตื้อเก่งมากนางฟ้าก็แบบอุ้ยใจร่มๆนะคะไม่ได้นะคะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวสาบไม่เป็นหนูเลยนะคะมาค่ะต่อไปค่ะโอ้โหจบเลยจบที่ใบนี้ได้ไหมสิบถ้วยราศีเมษจะมีความสุขกับครอบครัวหากแม้ว่าคุณไม่ได้โสดแต่งงานจดทะเบียนมีครอบครัวมีลูกนะลูกคุณภรรยาคุณสามีคุณจะนำพาแต่ความสุขมาให้แต่หากแม้ว่าคุณน่ะยังโสดอยู่คุณจะต้องเลือกค่ะรักต้องเลือกและคุณจะได้จบความสัมพันธ์กับอะไรที่มัน toxic ถ้าคุณชัดเจนคุณพูดกันไปเลยตรงๆว่าคุณจะเลือกคนนั้นคนนี้ บอกเลยค่ะว่าคุณจะชนะชนะเกมนี้มาเกมนี้คุณจะชนะเพราะว่าจะมีไพ่ใบแรกมันเป็นไพ่ความสุขใช่ป่ะสุดท้ายแล้วปิดด้วยความสุขอ่ะความสมบูรณ์แบบของครอบครัวความสมบูรณ์แบบของชีวิตนี่คือความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีเมษจะได้จบกันด้วยดี happy ending แล้วคุณจะเจอความสุขแต่ที่สำคัญคนเก่าที่คุณทำเขาเสียใจเขาก็จะยอมอ่ะยอมให้เชือดอ่ะเชือดแบบไหนก็ได้จะให้ไปเชือดที่บ้านก็ได้ได้หมดเลยนี่คือความสุขและสิ่งดีๆความรักดีๆแล้วก็พลังงาน toxic จะหมดไปหากแม้ว่าคุณแค่ชัดเจนนะคะคุณต้องชัดเจนเท่านั้นค่ะราศีเมษเลือกดีๆนะคะ มีความสุขกับความรักมีความสุขกับการฟังแล้วก็ขอให้ราศีเมษเจอคู่หล่อรวยสวยปังเป๊ะปังรวยสุดโต่งเพื่อที่จะได้แบบว่าทำให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ happy ตามพลังงานไพ่นะคะบ๊ายบายนะคะ